สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเน่นะคะ LTK นะคะ วันนี้นะคะทาง LTK นะคะมีรถตู้นะคะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถตู้ Vellfire นะคะ สองจุดห้า ZG ค่ะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ เดี๋ยวคันนี้เข้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เราขายราคาเพียง สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ รถ Vellfire คันนี้นะคะ ก็จะมีชุดแต่งรอบคันให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ล้ออัลลอย สิบแปด นะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ส่วนเบาะด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง Alcantara นะคะ แล้วก็มีหูมิกกี้เมาส์แบบนี้ให้ด้วยนะคะทำให้เราแบบนั่งสบายขึ้นค่ะ รถตู้คันนี้ก็จะเป็นรถทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้บริหารหรือว่าเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะก็จะมีหน้าจอ Pioneer ให้ด้วยนะคะเจ็ดขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ก็สามารถเล่น audio ต่างๆนะคะ แล้วก็ต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอเค กว้างขวางมากๆเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม สอง หก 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 ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ